คลิปนี้จะนำเสนอปลั๊กหัวเทียนนะคะ ปลั๊กหัวเทียนอันแรกที่จะนำเสนอค่ะ 411 ค่ะ ใช้กับเครื่อง NB 411 แล้วก็ RBC 411 นะคะ ตัวต่อไปนะคะ ใช้กับเครื่อง TD 40 T 200 แล้วก็ 328 ค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะ ตัวนี้ใช้กับตระกูล GX ค่ะ GX 160 GX 200 GX 240 GX 270 GX 340 แล้วก็ GX 390 ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ